สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ เริ่มเดือนใหม่ด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับค่ำคืนวันนี้ก็ยังเป็นรอบลีกเฟสในนัดที่สองอีโตและทีมงานเลือกหยิบมาคุยทั้งหมด หก คู่ครับ ส่วนค่ำนี้ครับไม่เกิน สามทุ่มรอรับทีเด็ดจากทีมงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งแนวทางสวยๆให้กับเพื่อนๆนะครับ เข้ามารับได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงลิงก์ที่อีโต้จะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็พาเพื่อนๆทำกำไรกันอย่างสวยงามนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยทีมใหญ่ลงสนามกันเพียบเลยนะครับ ทั้งมีบาร์ซ่าเจอเปเชก็น่าจะเป็นบิ๊กแมตช์เลย ซึ่งอีโต้เปิดให้ทายสกอร์ในคู่นี้ด้วยนะครับที่เหลือก็มีทีมดังอย่างนิโคลสันอาร์เซนอลซิตี้ดอร์ทมุนด์นาโปลีลงสนามนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ พวกเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกในวันนี้เป็นรอบ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีไปกันที่เบลเยียมครับ ยูนังเซงกีลุสนั้นจะเปิดบ้านพบสาลิกาดงนิวคาสเซิลจากอังกฤษนะครับ เจ้าบ้านเซงกีลุสนั้นมาในฐานะแชมป์ของลีกเบลเยียมเมื่อปีก่อน ตอนนี้ผลงานยังดีต่อเนื่องครับ ยังไร้พ่ายในลีกแล้วก็นำเป็นจ่าฝูง เก้า นัดมีถึง ยี่สิบสาม คะแนนครับ ส่วนทางนิวคาสเซิลเปิดฤดูกาลมายังค่อนข้างฝืดนะครับ เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกชนะแค่นัดเดียวตอนนี้มี หก แต้มจาก หก นัด คู่นี้นั้นยังไม่เคยพบกันนะครับ อย่างไรก็ตามเห็นอย่างนี้เนี่ยโต๊ะนี่มองนิวคาสเซิลเป็นต่อนะครับ ราคาก็หลากหลายทีเดียว มี ศูนย์จุดห้า บ้าง ปอปอบ้างนะครับ ราคานี้อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลต้องชนะนะครับ ถึงจะทำเงินต้องดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ สูงต่ำเปิดไว้ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ประตู มาดูผลงานของเจ้าบ้านแซงกิลุสกันก่อนครับ ตอนนี้ทีมจากเบลเยียมผลงานดีมากๆ ไม่แพ้ใครมา สิบ เกมรวดนะครับ แบ่งเป็นชนะถึง แปด แล้วก็เสมอ สอง ตอนนี้ชนะมา ห้า เกมติด ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเวสเตอร์โลในเกมลีก สองศูนย์ กินเต็ม ส่วนในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกไม่ธรรมดานะครับ พวกเขาบุกไปเอาชนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ถึง สาม ประตูหนึ่งครับ แบบที่ว่านำก่อนตั้ง สามศูนย์ มาโดนตีไข่แตกช่วงท้ายนะครับ ทำให้ทำเงินอย่างสวยงาม ส่วนผลงานในรังเหย้าของเซงต์ลุสนั้น โอ้โห เก้า นัดหลังนี่ชนะไป เจ็ด เรียกได้ว่า ทำเงินกระจุยเช่นกัน ในฤดูกาลนี้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเล่นในบ้านนะครับ ไม่นับ ไม่นับที่เบลเยียมซูเปอร์คัพที่แพ้คลับบรูชนะ หลังจากนั้นเล่นในบ้านก็ถล่มเวสต์ลูเวนถล่มสตองดาเลียชนะอันเดอร์เลชและชนะเวสเตอร์โล เห็นได้ว่า สี่ นัดหลังไม่เสียประตูในบ้านเลยนะครับ แล้วก็กินเดิมพันร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องสูงต่ำครับ เก้า นัดออกสูงไป สี่ ต่ำไป ห้า ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างครับ สิบ นัดหลังนั้นชนะอยู่แค่ สอง เกม ในลีกล่าสุดนั้นก็แพ้คาบ้านต่ออาร์เซนอลนะครับ ยันไม่อยู่นะ โดนอาร์เซนอลยิง สอง เม็ดท้ายเกมแพ้ไปนะครับ ส่วนในศึก ยู ซี แอล เกมแรกเจอบาร์เซโลนาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คก็จริงแต่รูปแบบเกมสู้ไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็แพ้ไป หนึ่งสอง นิวคาสเซิลยังไม่มีแต้มในรายการนี้ครับ ส่วนผลงานเกมเยือนของนิวคาสเซิลไม่ดีเลย ไม่ชนะใครมา สิบ เกมติดในทุกรายการนะครับ ในฤดูกาลนี้เสมอรวดแล้วก็สกอร์เดียวกัน ศูนย์ศูนย์ หมดเลยครับ ไปเยือนวิลล่า ไปเยือนลีดส์ ไปเยือนบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ หมด และยังไม่ทำกำไรเลยสักนัดเดียวครับสำหรับเกมเยือนของนิวคาสเซิลไม่ค่อยน่าตามครับ แล้วก็ออกต่ำมา ห้า เกมติด สำหรับเกมวันนี้เนี่ยยูเนงเซงกิลุสนั้นจัดทัพใหญ่นะครับนำโดยเอลฮัจจิที่เกมที่แล้วทำประตูได้ด้วยนะครับแนวรุกก็จะมีราอุลฟารุส โพรมิสเดวิดนะครับชื่อชั้นนั้นดูจะเป็นรองทางนิวคาสเซิลที่นำโดยนิกวาร์เมเดอันโทนีกาดัน จาคอบเมอร์ฟี่ แผงมิดฟิลด์ก็ยังเป็นบรูโน่เกมไรส์ซันโดโตรีแล้วก็โจลิงตันนะครับถึงแม้ชื่อชั้นนักเตะ ชื่อชั้นทีมจะดูดีกว่าราคาก็เปิดนิวคาสเซิลต่อด้วยแต่อีโต้มองสวนเลยนะครับแซงกิลุสเห็นอย่างนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับและที่แล้วการบุกชนะอาร์เดเฟนนั้นบอกเลยว่าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ธรรมดาครับแล้วก็เล่นในรังเหย้าค่อนข้างแข็งแกร่ง ไม่ง่ายนะครับที่นิวคาสเซิลที่ถึงแม้จะแพ้ในเกมแรกต้องการชัยชนะเนี่ยจะบุกมาเก็บสามแต้มนะ วันนี้อีโต้มาว่าคู่นี้นี่น่ารองเลยทีเดียวเซงกิลุสไม่น่าแพ้ครับ คู่ต่อไปในเวลาตีสองตรงก็น่าจะเป็นคู่ใหญ่สุดของค่ำคืนวันนี้เลยนะครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านพบกับแชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ คู่นี้ก็เป็นการเจอกันของจ่าฝูงลาลิก้าเจอจ่าฝูงของลีกฝรั่งเศสนะครับซึ่งก่อนเริ่มเกมโต๊ะให้จ่าฝูงลาลิก้าปัจจุบันเป็นต่อครับราคาเปิดบาร์ซ่าต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำเปิด สามจุดห้า ดูแล้วทั้งค่าน้ำเรทคูณสองนี่โหดูจะมั่นใจบาร์ซ่ากันแทบทุกโต๊ะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับทั้งสองทีมเจอกันมาสิบครั้งบาร์ซ่าชนะห้าเปเชชนะสี่แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนะครับในรังเหย้าของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาปรากฏนี่แพ้เปเชมาสองนัดรวดแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็แพ้เละ หนึ่งสี่ นี่แพ้ หนึ่งสี่ มาสองเกมติดนะครับทำให้ทีมเยือนอย่างเปเชบุกกินเดิมพันในรังของบาร์ซ่าสองนัดรวดแล้วก็คู่นี้ยิงกันเยอะครับส่วนใหญ่นั้นมักจะออกสูง แต่ตอนนี้ผลงานของบาร์เซโลนานั้นบอกเลยไม่กลัวใครนะครับไม่แพ้ใครมาสิบเกมติดชนะถึงเก้าแล้วก็เสมอหนึ่งนัดแรกก็ บุกชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์ค สองหนึ่ง มีสามแต้มนะครับแล้วก็ในลีกล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเรอัลโซเซดัดสองประตูต่อหนึ่งครับผลงานในบ้านของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ถล่มบาเลนเซียถล่มเกตาเฟ่แล้วก็ล่าสุดเฉือนเรอัลโซเซดัดนะครับสามนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านผ่านราคาได้สองแล้วก็เจ๊งไปหนึ่งสูงหนึ่งแล้วก็ต่ำสองแต่ในบ้านในภาพรวมค่อนข้างเก่งทีเดียวครับ มาดูทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สิบ นัดหลังนั้นชนะถึง เจ็ด ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะโอแซ สองศูนย์ ส่วนในศึก ยู ซี แอล ก็ดีกรีแชมป์เก่าเปิดบ้านไล่ถล่มอตาลันตาถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้จะเป็นการเล่นนอกบ้านนัดแรกในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ ส่วนผลงานเกมเยือนของทางเปเชในฤดูกาลนี้ก็มีเฉียนน้องถล่มตูลุส แล้วก็ล่าสุดพลาดท่าแพ้ต่อโอลิมปิกมักเซย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ จะเห็นได้ว่าเกมนอกบ้านของปารีสนั้นไม่ค่อยทำเงินสักเท่าไหร่ สาม นัดในฤดูกาลนี้ก็ผ่านแค่นัดเดียวนะครับ ต่ำสองสูงหนึ่ง ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้บาร์ซ่าของฮันส์ฟลิกนั้นยังไม่มีพวกลามินยามาลกาบี้ แล้วก็ราฟินยาก็มีอาการบาดเจ็บไปอีกนะ ก็ถือว่าแนวรุกขาดไปเยอะ แต่ก็ยังมีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เดนิโอโม และมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่ย้ายมาบาร์ซ่าช่วงนี้ก็มีทั้งยิงแล้วก็แอสซิสต์แต่ที่ของพวกเขาคือมิดฟิลด์นะครับทั้งแฟรงกี้เดยองแล้วก็เปดรีนั้นคุมทัพได้เนียนเลย ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงของหลุยส์เอนริเก้นี่ตัวเจ็บก็ไม่น้อยนะครับวันนี้ต้องเช็คกับบาดเจ็บของทางเดสเรดิเวฟาเบนริส แล้วก็ชาวเนเบส โอ้โห แผงมิดฟิลด์ก็หายไปเยอะเหมือนกันครับ วันนี้แนวรุกยังนำโดยกอนซาโล รามอสนะครับ เพราะว่าอุสมันเดเบเล่ดาวเตะรางวัลบอลลงดอร์นั้นยังไม่หายเจ็บนะครับ ทำเกมรุกร่วมกับเอบราฮิม เอ็มบาย แล้วก็ครีชาคาร์สเกเลียครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์คงเป็นลีคังอิน เรนเซตเอเมรี่นะครับ ส่วนฟาบินริสถ้าไหวก็ต้องลงนะครับ สำหรับเกมในคู่นี้เนี่ยราคานี้ผมมองว่าต่อได้นะ ถึงแม้จะไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับบาร์ซ่าที่จะชนะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แต่ฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าบุญทุ่มโอ้ต้องบอกเลยว่าเล่นดีจริงๆครับ บวกกับเปเชครับ เล่นเกมนอกบ้านเนี่ยแอบฝืดเหมือนกันในฤดูกาลนี้นะครับ ดังนั้นอีโต้มองว่าวันนี้ฮันซี่ฟลิกน่าจะเล่นด้วยความรัดกุมเล่นตามจังหวะ แล้วก็ด้วยด้วยแนวรุกที่มีเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะในเกมสำคัญเกมนี้ไปได้นะครับอีโต้เลือกลงทุนไปที่บอลต่ออย่างบาร์เซโลนาครับ คู่ต่อไปครับอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับโอลิมเปียกอสทีมดังจากประเทศกรีซนะครับ วันนี้อาร์เซนอลนั้นถูกมองว่าเป็นต่อแล้วก็ราคาแรงพอสมควรนะครับ โต๊ะออกราคาที่ต่อ สอง ลูกเต็มๆเลยสำหรับอาร์เซนอลนะครับสูงต่ำเปิด สามจุดสองห้า สำหรับอาร์เซนอลตอนนี้ผลงานดูดีทีเดียวครับรั้งรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกครับวันนี้มาเจอจ่าฝูงของลีกกรีซต้องดูว่าพวกเขาจะชนะแล้วก็ผ่านราคาได้ไหมนะครับซึ่งทั้งสองทีมเจอกันมาสิบครั้งเนี่ยอาร์เซนอลชนะได้ทั้งหมดห้าเกมโอลิมเปียกอสก็ชนะไปห้าครับที่เอมิเรตสเตเดียมเจอกันล่าสุดปรากฏอาร์เซนอลแพ้คาบ้านต่อโอลิมเปียกอสมาสามเกมรวดเป็นสถิติที่ก็น่าเหลือเชื่อทีเดียวครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนั้นอาร์เซนอลต่อลูกกว่าๆสามครั้งหลังก็เป็นบอลรองกินเรียบเลยแล้วก็ออกต่ำมาทั้งสองนัดครับ สำหรับอาร์เซนอลลงสนามล่าสุดในเกมลีกก็บุกชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งครับสิบนัดหลังเก็บชัยชนะได้เจ็ดเกม ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกไปเยือนซานมาเมสของบิลเบาไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันแต่พวกเขาก็เอาตัวรอดครับบุกชนะสองประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มแรกอย่างสวยงามทีเดียวครับส่วนผลงานที่เอมิเรตส์สเตเดียมในฤดูกาลนี้นั้นยังไม่แพ้ใครครับมีถล่มลีสถล่มฟอเรสต์แล้วก็ไล่ตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามเกมแรกผ่านราคาได้สองตายไปหนึ่งครับเกมที่ผ่านราคาก็ต่อทีมเยือนประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ต่อแพงอยู่เหมือนกันครับก็กินเต็มๆสามนัดที่ผ่านมาสูงหนึ่งต่ำหนึ่งยกหนึ่งครับ ส่วนผลงานของโอลิมเปียกอสนั้นไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติดแล้วนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะเลวาดิกอสสามประตูต่อสองในเกมลีกส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดแรกนั้นเจอกับปาฟอสทีมรองบอลวันนั้นโต๊ะให้เป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่พวกเขาทำได้แค่เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอดเก็บสามแต้มแรกไปเลย ส่วนผลงานเกมเยือนของทางโอลิมเปียกอสสิบนัดหลังเก็บชัยชนะได้ถึงหกนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สอง ตอนนี้เล่นเกมเยือนก็มีบุกชนะโวลอสบุกเสมอพานาธิเนกอสแล้วก็ล่าสุดชนะทริโปลิสในเกมบอลถ้วยสองประตูหนึ่งครับสามนัดเกมเยือนกินหนึ่งแล้วก็ยกสองแต่ส่วนใหญ่พวกเขาจะบุกไปต่อนะน้อยที่จะเป็นรองนะครับแล้วก็ สามสี่ เกมหลังนั้นส่วนใหญ่มักจะออกต่ำนะครับ ส่วนตัวเล่นในวันนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าก็น่าจะจัดชุดที่ซัดกับนิวคาสเซิลมานั่นแหละครับเพราะว่าน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดเลยแนวรุกนำโดยวิตอร์เกเกเรสบุกโยซาก้าแล้วก็เอเบรชีเอเซ่ที่ฟอร์มดีจริงๆครับส่วนแผงมิดฟิลด์วันนี้โอกาสที่จะเป็นมาร์ตินโอเดกาสตาร์สูงมากครับเพราะวันที่แล้วลงเป็นตัวสำรองแล้วก็สร้าง Impact ให้เกมมากๆเลยสำหรับมิดฟิลด์กัปตันทีมคนนี้นะครับ ส่วนทางทีมเยือนโอลิมเปียกอสของเฮดโค้ชโฮเซ่หลุยส์เมนดิลิบานั้นต้องหวังพึ่งแนวรุกอย่าง อายุบเอลคาบีชิควินโยดานิเอลโพเดนส์แล้วก็กราเบรียลสเตฟเฟซ่านะครับ แต่ยังไงก็ตามอิโต้ยังมองว่าอาร์เซนอลยังดูดีกว่าเยอะครับ ฟอร์มนั้นแน่นอนแล้วก็ที่เอมิเรตส์สเตเดียมอิโต้มองว่ามีโอกาสที่จะถล่มใส่โอลิมเปียกอสเลยนะครับ ถ้าเล่นตามจังหวะแล้วก็ตบเล่นแนวรุกนั้นกลับมากันพอสมควรแล้ววันนี้ผมมองอาร์เซนอลมีถึงเม็ดสามเม็ดสี่ได้เลยนะครับเลือกต่อครับ คู่ต่อไปเป็นแอสโมนาโกของฝรั่งเศสนะครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษนะครับตอนนี้โมนาโกในลีกฝรั่งเศสรั้งอันดับสี่ของตารางผลงานที่โดดเด่นคือเกมเหย้าที่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฟอร์มเริ่มกลับมาชนะได้เรื่อยๆนะครับไต่ขึ้นมาที่เจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีก คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นบ้านใครบ้านมันแล้วก็ออกสูงทั้งสองนัดเพราะว่ายิงกันเยอะครับที่บ้านของโมนาโก ในตอนนั้นเอาชนะซิตี้ได้ สามหนึ่ง เลยทีเดียวแล้วก็เป็นฝ่ายกินเดิมพันครับ แต่ตอนนั้นนี่โต๊ะเปิดเสมอที่สนามแห่งนี้ครับแต่ค่ำคืนวันนี้ โต๊ะดูจะมั่นใจซิตี้แล้วก็ราคาขยับกันให้พรึบเลยตอนแรกราคาต่ออยู่ที่ประมาณ จุดเจ็ดห้า หรือหนึ่งลูกเท่านั้นเองครับตอนนี้ทุกโต๊ะข้ามราคาหนึ่งลูกให้ซิตี้ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ไปแล้วครับสูงต่ำเปิดสามลูกโต๊ะมองซิตี้มีลุ้นชนะแล้วก็ไปลุ้นเม็ดสองกันนะครับ สำหรับโมนาโกตอนนี้สิบนัดหลัง ชนะหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับ ล่าสุดเล่นนอกบ้านไปแพ้ลอริยองสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนในศึก ยู ซี แอล เกมแรกนั้นไปเยือนคลับบรูช แพ้เละเลย สี่หนึ่ง แต่วันนั้นมีเหตุการณ์คือพวกเขาได้จุดโทษก่อนด้วยแต่ยิงไม่เข้าครับโมเมนตัมก็เลยเสียแต่ก็มันไม่น่าแพ้ขนาดนั้นนะครับโมนาโกที่น่าสนใจนั้นออกสู่มาห้านัดรวดแล้วนะครับ จุดเด่นของโมนาโกอย่างที่บอกไปครับเป็นรังเหย้า ในปีนี้สามนัดในลีกเก็บเก้าแต้มเต็มเลยนะครับชนะเลออาฟชนะสตราบูกแล้วก็ล่าสุดถล่มเมทส์ กินเดิมภายในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกสูงทั้งสามนัด เห็นอย่างนี้ซิตี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ฟอร์มของซิตี้นั้นดูดีมากๆในช่วงนี้ครับชนะสี่จากห้านัดหลังล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มเบอร์ลี่ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมแรกเล่นที่เอติฮัดเอาชนะนาโปลีทีมดังจากอิตาลีไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ วันนั้นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกก็ข้ามผ่านราคาทำกำไรอย่างสวยงาม ส่วนเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้มีบุกถล่มวูฟมีพลาดท่าแพ้ไบรตันเกมหนึ่งมีบุกเสมออาร์เซนอลแล้วก็ล่าสุดบุกชนะฮัตเตอร์ฟิลด์ในศึกคาราบาวครับ เกมเยือนสี่นัดในฤดูกาลนี้ทุกรายการกินสองตายสองนะครับแล้วก็ออกต่ำมาสองเกมติด มาดูสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมครับเจ้าบ้านโมนาโกของเฮดโค้ชอดิฮัตเตอร์ ยังไม่มีปอป็อกบานะที่เอาเข้ามาแล้วก็ยังไม่ฟิตเลยนะครับวันนี้ ทางโมนาโกแนวรุกนำโดยมิก้าบีเรตแล้วก็ทางเฟรงบาโลกันนะครับแผงมิดฟิลด์ก็มีจอร์แดนเตเซ่ทาคุมิมินามิโนะแล้วก็แวนเดอร์สัน ส่วนซิตี้ของเป๊ปยังไม่มีเรนเอ็ดโนริรายานเชอร์คีที่เจ็บนะครับวันนี้แน่นอนแนวรุกนำโดยเออร์ลิงบราวน์ฮาลันที่ก็ยิงจังเลยนะครับฟอร์มแกก็ฮอตต่อเนื่อง ที่เหลือแนวรุกก็มีอย่างเจเรมี่โดกูฟิลโฟเดนทิชนี่ไรเดอร์สแล้วก็ซาฟินโยนะครับ สำหรับอัตราต่อรองตรงนี้อิโต้มองว่าน่าตามโต๊ะไปเหมือนกันครับถึงแม้โมนาโกในบ้านจะค่อนข้างแกร่งแต่นาทีนี้เนี่ยเจอกับซิตี้ที่กำลังมั่นใจ ผมว่าจะไม่รอดเอานะครับแล้วก็ซิตี้ น่าจะครองเกมแล้วก็เปิดเกมบุกเข้าใส่เจ้าบ้านด้วยซ้ำนะครับอิโต้ขอไปลุ้นเม็ดสองกับบอลต่ออย่างซิตี้ดีกว่า คู่ต่อไปไปที่เยอรมันนะครับ บรูเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านพบแอตเลติกบิลเบาจากสเปนดอร์ทมุนด์ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงในบุนเดสลีกาแล้วก็ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับส่วนบิลเบาฟอร์มยังฝืดอยู่ดีครับอยู่กลางตารางของศึกลาลิกาสเปนคู่นี้เจอกันมาสองครั้งเป็นบอลอุ่นเครื่องหมดแล้วก็เป็นบิลเบานะที่ชนะดอร์ทมุนด์มาทั้งสองครั้งแต่ในเกมยุโรปยังไม่เคยเจอกันนะครับ ตอนนี้ฟอร์มของดอร์ทมุนด์ดูดีทีเดียวสิบนัดหลังในทุกรายการชนะถึงเจ็ดเสมอสองแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นโอ้โหสุดยอดมากๆมันสุดๆบุกไปเสมอยูเว่ที่อิตาลี สี่สี่ ครับวันนั้นนะเกือบชนะแล้วนะครับนำ สี่สอง แต่มาโดนยูเว่ยิงปุ้งปุ้งท้ายเกมนาทีบาปเสมอซะงั้นแต่วันนั้นพวกเขาก็เป็นฝ่ายกินแต้มต่อนะครับส่วนผลงานล่าสุดลงสนามในเกมลีกบุกชนะไมน์ สองศูน นย์ ในรังเหย้าที่ซิกแนลอีดูนาพาร์คในฤดูกาลนี้ ลงสนามมาสองเกมเก็บหกแต้มครับเกมแรกถล่มยูเนียนเบอร์ลิน สามศูนย์ กินเต็มนัดที่สองเฉือนโวล์ฟบวกวันนั้นชนะแบบไม่ข้ามราคาแต่ในบ้านแกร่งนะครับออกต่ำมาทั้งสองนัด ฟอร์มนั้นสวนทางกับแอตเลติกบิลเบาที่ฤดูกาลนี้ลงสนามทุกรายการ ยังหาชัยชนะไม่เจอมา หกเจ็ด นัดแล้วนะครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดก็คาบ้านต่ออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสองหลังจากนั้นก็ยังไม่ชนะใครล่าสุด เล่นลีกก็ไปแพ้บียาริลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เกมเยือนของบิลเบาดูจะมีปัญหามากๆสิบนัดหลังแพ้ไปเก้านะครับ ฤดูกาลนี้ชนะนัดเดียวคือบุกชนะเบติสซึ่งก็แย่พอกันนะครับบุกชนะ สองหนึ่ง หลังจากนั้นเล่นนอกบ้านแพ้หมด ทั้งบาเลนเซียแล้วก็แพ้บียาริลแบบทำสกอร์ไม่ได้ด้วยนะครับเจ๊งแต้มต่อมาสามนัดรวดแล้วก็ออกต่ำมาสามเกมติด วันนี้ดอร์ทมุนด์ต้องเชื่อกัน ของนารุกชิรุกราซี่นะที่ใน เกมลีกก็ไม่ลงครับถ้ากราซี่ไม่ไหวก็อาจจะเป็นสามประสานจูเลียนแบรนด์แม็กซ์เลนไบเออร์แล้วก็คาริมเอเดเยมี่นะครับมิดฟิลด์นำโดยมาเชลซาบิเซอร์แล้วก็ลูคัสเนมิชา เฟลิกซ์เนมิชานะครับส่วนทางแอตเลติกบิลเบาครับ ยังน่าจะยังไม่มีนิโควิลเลียมส์นะครับแนวรุกตัวสำคัญของทีม วันนี้ก็นำโดยอินิกิวิลเลียมพีชายนะครับออยฮันซันเซตกอก้ากูรูเซตาแล้วก็มีอูไนโกเมสเป็นเพลย์เมเกอร์อีกคนหนึ่งครับ เกมในวันนี้ทุกโต๊ะอยู่ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านครับราคาออก ศูนย์จุดห้า สูงต่ำเปิด สองจุดห้า ครับราคานี้อิโตมาว่าต่อได้ครับดอร์ทมุนด์ปีนี้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการคุมทัพของนิโก้โควัช แล้วเล่นที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คน่าเก็บสามแต้มจริงๆครับนัดที่แล้วก็เก็บสามแต้มที่เบียนยูเว่แล้วมาเจอบินเบาที่ฟอร์มยังไม่กลับฝั่ง ผมมองดอร์ทมุนด์ชนะเกินหนึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับคู่นี้ก็ต่อดอร์ทมุนด์ครับ คู่สุดท้ายของวันนี้เป็นนาโปลีจากอิตาลีครับเปิดบ้านพบสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกส นาโปลีนั้นเพิ่งแพ้เกมแรกในฤดูกาลในศึกกันโชครับหล่นมาอยู่รองจ่าฝูงส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกสก็เป็นรองจ่าฝูงเช่นกันคู่นี้เน้นยังไม่เคยพบกันนะครับสำหรับนาโปลีที่แพ้ล่าสุดคือการไปเยือนเอซีมิลานนะครับแพ้สองประตูต่อหนึ่งส่วนในศึก ยู ซี แอล นัดแรกนั้นไปเยือนซิตี้ น่าเสียดายครับพวกเขาไปโดนใบแดงเร็วนะครับแบ็คขวาอย่างจิโนี่ดีลอเรนโซวันนั้นโดนใบแดงตั้งแต่ยี่สิบนาทีแรกนะครับแต่ก็ต้านได้ตั้งนานนะมาโดนสองลูกในครึ่งหลังวันนี้ต้องเน้นแล้วนะครับสำหรับอันโตโนคอนเต้ คือผลงานในบ้านค่อนข้างดีนะครับลงสนามในปีนี้สองนัดเป็นเกมลีกนะครับเฉือนกายารีแล้วก็ชนะปีซ่าแต่ชนะแบบไม่ผ่านราคาเท่านั้นเองนะครับเล่นในบ้านออกสูงสี่จากห้านัดหลัง ส่วนทาง Sporting Lisbon ตอนนี้ชนะมา สี่ เกมติด ล่าสุดบุกชนะเอสโตริล หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนผลงาน ยู ซี แอล ในเกมแรกเจอไครัตนะ ทีมรองบอลจากทางคาซัคสถานเนี่ย พี่แกก็ไม่มีปัญหากับเก็บ สาม แต้มด้วยกันถล่มไปถึง สี่ ประตูหนึ่งครับ ผลงานเกมนอกบ้านของลิสบอนนี่บอกเลยไม่ธรรมดาครับ ไม่แพ้ใครมา เก้า นัดติด ฤดูกาลนี้เล่นนอกบ้านชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล่าสุดก็บุกชนะเอสโตริล บุกชนะฟามาริกา แต่สองนัดหลังชนะแบบไม่ข้ามราคาครับ แต่ที่ชนะหมดเนี่ยเป็นทีมอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับเห็นจากราคาได้เลยพวกเขาจะบุกไปต่อเจ้าบ้านลูกกว่าๆทั้งนั้น แต่คืนวันนี้ครับ โตให้นาโปลีต่อนะครับ ราคาอาจจะอ่อนลง แต่ราคานี้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยนาโปลีต้องชนะเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำกำไรก็น่าลุ้น วันนี้นาโปลีของคอนเต้ก็แน่นอนไม่มีจีโอวานี่ดีลอเรนโซที่โดนใบแดงในเกมที่แล้วนะครับ วันนี้ต้องดูว่าวิงแบ็คขวาจะเป็นลีโอนาร์โด สปินาโซล่าลงมาเล่นแทนไหมนะครับ ส่วนแนวรุกก็นำโดยคิมเดบรอย สกอตแม็กโทมินี มาเตโอโปลิตาโน แล้วก็หน้าเป้าเป็นรัสมุสไฮลุนนะครับ ส่วนทาง สปอร์ติ้งลิสบอนของลุยส์บอร์เจสแนวรุกนำโดยลุยส์โซเรส ฟรานซิสโกตินเกา เจนี่เควนด้า แล้วก็เปโดกอนซาเวสนะครับ สำหรับเกมในคู่นี้บอกเลยว่าไม่ใช่ง่ายๆของนาโปลีแน่นอนนะครับ แต่การแพ้มาในเกมแรก วันนี้อันโตคอนเต้นั้นคงไม่อยากพลาดไม่อยากสะดุดนะครับ ถึงแม้จะเจองานหนักอย่างลิสบอน แต่วันนี้เพราะว่าคอนเต้ น่าจะพาทีมคว้าชัยชนะไปได้นะครับ อาจจะชนะแบบเบียดเบียดราคาจุดห้าเลยมองว่านาโปลียังน่าลงทุนมากกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุป หก คู่ในวันนี้ว่าผมชอบไปที่ทีมไหนกันบ้างนะครับ คู่แรกอีโต้รองยูเนนซังกิลุสที่สกอร์ต่ำครับ ส่วนบิ๊กแมตช์ต่อบาร์ซ่าสกอร์สูง เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกทายสกอร์ในคู่นี้นะครับ ที่เหลือครับต่ออาร์เซนอลสกอร์สูง ต่อซิตี้สกอร์สูง ต่อดอร์ทมุนด์สกอร์สูง แล้วก็ต่อนาโปลีสกอร์ต่ำนะครับ วันนี้อีโต้เป็นท่านต่อนะ ต้องดูว่าจะเข้ากันกี่คู่นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วจะตามจะสวน ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้อีโต้และทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ